คอมโบสกิลสไนเปอร์ที่โคตรเกรียน ประกอบไปด้วยสกิลของเนโร มาโล นิกิตา แล้วก็โมโคนะครับ สกิลของมาโลเนี่ยจะทำ damage ได้แรงขึ้นในระยะไกลๆ ถ้ามีโมโคก็จะได้โบนัสเข้าไปอีกนะครับ แต่สกิลของโมโคเนี่ยมีประโยชน์มากกว่านั้นอีกนะครับ ทุกคนลองนึกภาพตามนะ จริงๆแล้วคอมโบเซตนี้เนี่ยสามารถเล่นกับปืนประเภท snipe ได้ทุกปืนเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นปืนเคาะก็ได้นะครับผมนะ แต่จะเกรียนมากๆกับปืนบาเลตครับท่านผู้ชมครับเซตนี้ต้องบอกว่าเกรียนจริงฮะโคตรโกงศัตรูมีหัวร้อนนะครับ ทุกคนลองนึกภาพตามนะ สมมติว่าเราเห็นศัตรูก่อนนะครับ เรายิงเปิดไปเนี่ยตามสัญชาตญาณของศัตรูเลย จะกาง ice wall แค่อันเดียวใช่ไหมครับ เพราะว่าไม่ใช่นักแข่งไม่ได้ระวังอะไรมากมายหรอก เพราะว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปืนที่ยิงมาเนี่ยเป็นประเภทไหนนะครับศัตรูกางอันเดียวปุ๊บเราปล่อยสกิลของเนโรเข้าไป เนโรเนี่ยสามารถมองทะลุได้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ในสกิลของเรานะครับ และจะทำให้ศัตรูกาง ice wall ไม่ได้ครับ แล้วก็จะมีสกิลของนิกิตานะทำให้พันยาไม่ขึ้นตัดเลือด 50% ทุกคนก็คิดดูว่าเกรียนแล้วก็โกงแค่ไหน มีทางเลือกให้ศัตรูแค่ 2 ทางครับ 1 คือนั่งจุ่มวงเนโรเพื่อพันยา 2 คือวิ่งออกไปนะครับ ถ้าวิ่งออกไปเนี่ยโดนบาเลตเราดักแน่นอนครับ ถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าศัตรูนั่งจุ่มพันยาบาเลตเราก็สามารถยิงทะลุ ice wall ได้ มี mark โมโคติดอยู่นะฮะ เพราะว่าสกิลเนโรของเราก็ทำงานโมโคก็ติดไปด้วยนะครับ ต้องบอกว่าเกรียนมากนะ ถ้าเกิดว่าใครเล่น snipe โหดๆ snipe พิวๆจับบาเลตเนี่ยผมบอกเลยว่าโหดมากๆ